สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับเราอีกแล้วนะครับในช่อง Manoodsongpenong นะคะ วันนี้นะครับทุกคนเราก็จะมาเปรียบเทียบข้อแตกต่างระหว่าง MacBook กับ iPad นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแนะนำ iPad ก่อนนะครับว่า iPad ตัวนี้นะมันจะสำหรับ นักเรียนนักศึกษานะทุกคนหน้าจอตัวนี้จะอยู่ที่ สิบจุดสอง นิ้วนะทุกคนอยู่ที่ สิบจุดสอง นิ้วตัวนี้จะเป็นรุ่นล่าสุดของตัว iPad เลยนะทุกคนรุ่นล่าสุดเลยนะแล้วตัวนี้ก็เบาบางเฉียบมากเลยนะทุกคนอยู่ได้ประมาณสิบชั่วโมงนะทุกคนก็ถือว่าอึดมากแล้วก็สามารถใช้ตัวแป้นพิมพ์ได้นะทุกคนแล้วถ้าเกิดใครที่ไม่อยากพกชีทพวกปากกานะคะก็นี่พกแค่สองอย่างแค่นี้ตัว iPad จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเป็นตัว Wi-Fi สามสิบสอง กิกะไบต์นะคือว่าถูกมากถูกจริงๆนะครับตัว Apple Pencil นะคะจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาทนะทุกคนก็สองตัวนี้ก็คือพกไปเรียนก็จะดีมากเลยนะทุกคนเพราะว่ามันเบามากก็ไปซื้อกันได้นะทุกคนเพราะว่า มันราคาสำหรับนักเรียนนักศึกษาจริงๆมันถูกมากจริงๆนะคะทุกคน หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเองนะคะสามสิบตัวสามสิบสองกิกนะ เป็นรุ่น Wi-Fi ธรรมดานะทุกคนนี่นะตัวนี้ คู่กันนะซื้อแค่ iPad อย่างเดียวก็ได้ Apple Pencil ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะทุกคนถ้าสำหรับใครที่ถนัดพิมพ์พิมพ์มากกว่านะคะแต่ว่าเราว่าถ้าเกิดแบบเวลาเราไปจดแบบอาจารย์สั่งงานอย่างเงี้ยปุ๊บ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 มันก็จะจดได้เร็วมากเลยนะคะตัววัสดุเขาก็จะแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะทุกคนนี่นะ
Okay.
แข็งแรงทนทานมากตัวเครื่องก็บางมากเลยนะทุกคนเบามากน้ำหนักของเขาอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบนะคะสี่ร้อยเก้าสิบกรัมนะทุกคนคือเบามากส่วนใครที่จะซื้อไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอคือยังไม่เหมาะนะคะความละเอียดของเขานะคะจะอยู่ที่แปดล้านพิกเซลนะทุกคนคือมันน้อยมากเลยอ่ะกล้องก็คือมันไม่ดีนะถ้าเกิดใครที่จะซื้อไปตัดต่ออันนี้ก็ยังพอได้อยู่นะคะทุกคนแต่ว่าซื้อไปถ่ายรูปไม่โอเคนะคือถ้าเกิดใครที่ใช้ อุปกรณ์ของ Apple ร่วมกันนะครับอย่างเช่น iPhone MacBook แล้วก็ iPad นะทุกคนสะดวกมากนะครับทุกคนเพราะว่ามันจะส่งผ่าน AirDrop กันนะครับทุกคนมันดีมากทุกคนคือแบบมันเชื่อมต่อกันนะทุกคนมันจะแบบไม่ต้องมานั่งส่งทางไลน์ถ้าเกิดใครใช้พวก Android นะครับแล้วก็ใช้ iPad แล้วมันต้องส่งกันทางไลน์นะทุกคนภาพมันก็จะไม่ชัดเราใช้ iPhone เนาะแล้วเรา AirDrop มาใน iPad อะถ่ายรูปจาก iPhone ถ่ายวิดีโอจาก iPhone AirDrop มา iPad รูปก็จะชัดเหมือนที่เราถ่ายใน iPhone เลยนะภาพจะไม่แตกไม่อะไรทั้งสิ้นเลยนะทุกคนเหมือนเราถ่ายใน iPad เลยนะคะ นี่นะคือมันแบบมันดีมากอะครับสีอันนี้ก็สวยนะสีเขาให้มาทั้งหมดสามสีนะคะมีทั้งสีเทา Space Gray นะครับสี Silver นะแล้วก็สีโกนะทุกคนสีโกสีทองนะนี่สวยมากเลยนะทุกคนนี่นะ สวยมากจริงๆนะคะ มาเดี๋ยวเราจะไปให้ดูตัว MacBook Air เอ็ม วัน กันครับ ว่าจะเหมาะสมกับใครนะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น MacBook Air เอ็ม วัน นะครับทุกคน ตัวนี้นะครับวัสดุของเขานะครับจะเป็นอลูมิเนียมนะทุกคน แล้วแบบว่าเวลาเราเปิดนะทุกคน นี่ เวลาเราเปิดขึ้นมา เปิดได้ง่ายมากเลยนะทุกคนเนี่ย แล้วคือมันบางแล้วมันเบามากนะทุกคนวัสดุของมันนะ นี่นะตัวเนี้ยคือแบบมันดีมากแบบพกไปคือแบบไม่มันมันไม่หนาแล้วมันก็เบามากๆเลยนะคะ เบากว่ารุ่นของตัว Windows นะ อันนี้เราไม่แน่ใจนะคะว่าตัว Windows อ่ะมันจะเบากว่าหรือเปล่า เพราะว่าเท่าที่เราเคยใช้มาเราจะใช้เป็นตัว Mac นะทุกคน ความชอบของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะ เรารู้สึกว่าตัวนี้มันจะบางกว่าตัว Windows นะ แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วส่วนตัวของหน้าจอของเขานะครับทุกคน ตัวหน้าจอของเขานะคะ สีของเขาก็จะตรงนะครับ ตรงมากๆ ตรงกว่าตัว พี ซี อีกนะทุกคน ตัว พี ซี นะคะก็จะเป็นแบบว่าเดี๋ยวจะมีสีฟ้า เดี๋ยวจะมีสีอื่นนู่นนั่นนี่นะคะ แต่ตัวนี้ของเขานะคะก็จะตรงมากๆเลยครับ สีของเขาจะตรงมากเลยนะ นี่คือจอของเขามันดีมากทุกคน คือเราก็บอกไว้นะ ส่วน trackpad ของเขานะทุกคน trackpad ของเขาอ่ะจะดีมากเลยนะทุกคน คือมันไม่ต้องใช้ตัวเมาส์เลยนะทุกคน คือมันแบบมันมันมันไม่บุ๋มลงไปนะ มันเหมือนแบบใน iPhone เจ็ด ตั้งแต่ iPhone เจ็ดนะที่มันกดแล้วมันไม่บุ๋มลงไปอะทุกคน คือมันดีมาก เราไม่ต้องใช้เมาส์เลย เราสามารถตั้งค่าได้อีกหลาย ๆ แบบเลยนะทุกคน ซื้อตัวนี้มาก็จบเลย ตัวเดียวจบแน่ ๆ เลยนะคะทุกคน แล้วถ้าเกิดใครอยากจะเอาไปตัดกราฟิกก็ตัดได้นะ ส่วนปัญหาของเรานะคะ เราก็ยังไม่เจอนะคะ แบบว่าเครื่องกระตุกเครื่องค้าง อันนี้คือเรายังไม่เจอนะทุกคน คือมันจะดีมากเลยนะ เนี่ย เราเพิ่งซื้อมาได้ประมาณสองสัปดาห์ ส่วนตัวนี้นะสองสองตัวเนี้ยมันให้มาแค่นี้นะ แล้วก็มีที่เสียบหูฟังนะ คือเราไม่ได้ซีเรียสนะคะว่าเขาจะให้น้อยให้มาก เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี เพราะว่าเราแค่ชาร์จแบตเฉยๆ <laughs> ชาร์จแบตเฉยๆอะทุกคนคือเราไม่ได้ไปต่อเข้านู่นเข้านี่เข้านั่นนะ เอาไว้แบบว่าเรามีงานอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะต้องซื้ออุปกรณ์เสริมนะคะ แต่เราว่าเรายังไม่ได้ใช้เพราะว่าเอามาแค่ตัดต่อเฉยๆนะทุกคน ข้อดีของมันคือมันจะอยู่ได้นานนะทุกคน เครื่องนี้ก็จะอยู่ได้อยู่กับเราไปอีกสิบปีเลยนะทุกคนดูจะอยู่ได้นานไหมจนกว่าเราจะจบม
Okay.
หก จนกว่าจะจบม หก ก็จะอยู่ได้นานนะทุกคนเรานะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ก็สองตัวนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปคิดทบทวนกันดูนะคะ เพราะว่าราคามันก็ต่างกันพอสมควร ตัวนี้จะอยู่ประมาณ หมื่นเก้าพัน ส่วนตัวนี้ สามหมื่นสองพัน บาทนะทุกคนตัวนี้นะ ถ้าเกิดเราให้ข้อมูลผิดก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้เรื่อง Apple มากสักเท่าไหร่นะครับ ก็โอเคนะ บ๊ายบาย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บ๊ายบายนะทุกคน หวังว่าคนทุกคนจะชอบคลิปนี้นะ แล้วก็มาทำให้นะคะ ก็ไปเลือกซื้อกันได้นะ บ๊ายบาย